The Sun Academy TSA ภูมิใจเสนอตัวอย่างที่ สี่ จากบ้านซานโตรินีของกรีซและ ผังเมืองถนนวงเวียนแยกของถนนเลียนแบบของ Superblock ของบาร์เซโลนาสเปน ที่ได้รับการจัดอันดับว่าบาร์เซโลนามีการจัดวางผังเมืองที่ดีสุดของโลกลำดับที่ ห้า ของโลก จากการรวบรวมและสร้างโดย เอ ไอ รวมภาพ หกสิบเก้า ภาพ เพื่อนำเสนอผู้ลงทุนและผู้สนใจเป็นตัวอย่างที่ สี่ จากบ้านซานโตรินีของกรีซเพื่อยกเป็นตัวอย่าง และเพื่อความสำคัญและความสวยงามของการออกแบบผังเมืองถนนและวงเวียนแยกของถนนเลียนแบบของ Superblock ของบาร์เซโลนาของสเปน และเพื่อแสดงสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ Facility บนพื้นที่ราบบนเกาะเทียมหรือเกาะส่วนตัวบนแผ่นดินสูง เจ็ดถึงสิบ เมตร เพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวร เพื่อความโดดเด่นที่ไม่โดดเดี่ยว เพื่อความสวยความสง่าความสงบความปลอดภัยเป็นผลงานออกแบบโดยวิจารณ์กรุ๊ป วี จี เพื่อสร้างสรรค์โครงการ Maldives in Thailand เอ็ม เอ ที ที่เชิญชวนผู้ลงทุนใน หกสิบสอง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำดังแสดงบนเว็บไซต์ โดยขอให้ เอ ไอ สร้างเป็นภาพวาดชุมชนแบบซานโตรินีของกรีซในมุมสูงแบบถ่ายจากดาวเทียมครอบคลุมภาพพื้นที่บนพื้นราบประมาณ สามสิบ ไร่ โดยบ้านพักอาศัยและอาคารพาณิชย์แต่ละหลังจะมีสีขาวหลังคาสีน้ำเงินโดยมี หนึ่ง การออกแบบผังเมืองถนนและวงเวียนแยกของถนนเลียนแบบของ Superblock ของของบาร์เซโลนาสเปน โดยให้ถนนหลักยาวเป็นเส้นตรง สี่ หก แปดสายออกจากน้ำพุที่เป็นใจกลางชุมชน สอง บล็อกหรือกลุ่มอาคารที่เป็นโซนบ้านพักที่สูงชั้นเดียวในแต่ละบล็อกจะมีบ้านพักสูงเพียงหนึ่งชั้นอยู่ล้อมรอบบล็อก แต่ละบล็อกมีสวนสาธารณะมีสวนดอกไม้ที่จอดรถของอาคารอยู่ตรงกลางภายในบล็อกมีทางออกบล็อกสองทาง สาม บล็อกที่เป็นโซนที่ทำงานธุรกิจจะมีอาคารพาณิชย์สองชั้นอยู่ล้อมรอบบล็อก มีสวนสาธารณะมีสวนดอกไม้ที่จอดรถของอาคารและที่จอดรถสาธารณะอยู่ตรงกลางภายในบล็อกมีทางออกบล็อกสองทาง สี่ ตรงกลางภาพเป็นวงเวียนมีน้ำพุสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร เลียนแบบน้ำพุแชโดเจนีวาสวิสห้า มีโซนของหอนาฬิกาหอชมเมืองสนามสาธารณะ The Sun Academy TSA ภูมิใจเสนอตัวอย่างที่ สี่ จากบ้านซานโตรินีของกรีซและ ผังเมืองถนนวงเวียนแยกของถนนเลียนแบบของ Superblock ของบาร์เซโลนาสเปน ที่ได้รับการจัดอันดับว่าบาร์เซโลนามีการจัดวางผังเมืองที่ดีสุดของโลกลำดับที่ ห้า ของโลก จากการรวบรวมและสร้างโดย เอ ไอ รวมภาพ หกสิบเก้า ภาพ เพื่อนำเสนอผู้ลงทุนและผู้สนใจเป็นตัวอย่างที่ สี่ จากบ้านซานโตรินีของกรีซเพื่อยกเป็นตัวอย่าง และเพื่อความสำคัญและความสวยงามของการออกแบบผังเมืองถนนและวงเวียนแยกของถนนเลียนแบบของ Superblock ของบาร์เซโลนาของสเปน และเพื่อแสดงสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ Felicity บนพื้นที่ราบบนเกาะเทียมหรือเกาะส่วนตัวบนแผ่นดินสูง เจ็ดถึงสิบ เมตร เพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวร เพื่อความโดดเด่นที่ไม่โดดเดี่ยว เพื่อความสวยความสง่าความสงบความปลอดภัยเป็นผลงานออกแบบโดยวิจารณ์กรุ๊ป วี จี เพื่อสร้างสรรค์โครงการ Maldives in Thailand เอ็ม เอ ที ที่เชิญชวนผู้ลงทุนใน หกสิบสอง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำดังแสดงบนเว็บไซต์ โดยขอให้ เอ ไอ สร้างเป็นภาพวาดชุมชนแบบซานโตรินีของกรีซในมุมสูงแบบถ่ายจากดาวเทียมครอบคลุมภาพพื้นที่บนพื้นราบประมาณ สามสิบ ไร่ โดยบ้านพักอาศัยและอาคารพาณิชย์แต่ละหลังจะมีสีขาวหลังคาสีน้ำเงินโดยมี หนึ่ง การออกแบบผังเมืองถนนและวงเวียนแยกของถนนเลียนแบบของ Superblock ของของบาร์เซโลนาสเปน โดยให้ถนนหลักยาวเป็นเส้นตรง สี่ หก แปดสายออกจากน้ำพุที่เป็นใจกลางชุมชน สอง บล็อกหรือกลุ่มอาคารที่เป็นโซนบ้านพักที่สูงชั้นเดียวในแต่ละบล็อกจะมีบ้านพักสูงเพียงหนึ่งชั้นอยู่ล้อมรอบบล็อก แต่ละบล็อกมีสวนสาธารณะมีสวนดอกไม้ที่จอดรถของอาคารอยู่ตรงกลางภายในบล็อกมีทางออกบล็อกสองทาง สาม บล็อกที่เป็นโซนที่ทำงานธุรกิจจะมีอาคารพาณิชย์สองชั้นอยู่ล้อมรอบบล็อก มีสวนสาธารณะมีสวนดอกไม้ที่จอดรถของอาคารและที่จอดรถสาธารณะอยู่ตรงกลางภายในบล็อกมีทางออกบล็อกสองทาง สี่ ตรงกลางถ้าเป็นวงเวียนมีน้ำพุสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร เลียนแบบน้ำพุแชโดเจนีวาสวิส ห้า มีโซนของหอนาฬิกาหอชมเมืองสนามสาธารณะ ขอบคุณที่รับชม ค่ะ